โอเคครับทุกคนตอนนี้ทุกคนกำลังกดดูคลิปของช่อง KiCHiBEN อยู่นะครับนะ ซึ่งในวันนั้นเราจะมาทำการสรุปอัปเดตใหม่ของ MEME EVENT และ PERK อัปเดตนั่นเอง ซึ่งอัปเดตนี้เนี่ยค่อนข้างจะน่าสนใจพอสมควรนะครับนะ ซึ่งผมจะบอกเลยว่าอัปเดตนี้เนี่ยเป็นอะไรที่มีตัวละครเก่งแทบจะทุกตัวเลย รวมถึงมี perk เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับนะ เดี๋ยวผมจะมาทำการอธิบายเกี่ยวกับ perk กันดีกว่าว่า perk ทำอะไรได้บ้าง เพราะ perk เนี่ยเพิ่งอัปเดตเข้ามาเมื่อวานเลยนะครับทุกคนนะ หรือนานแล้วก็ไม่รู้นะครับ ซึ่ง perk เพิ่งอัปเดตเข้ามาหรือผมเพิ่งเห็นก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะผมเพิ่งเข้าเกมวันนี้นะครับนะ โอเค ซึ่ง perk เนี่ยมีทั้งหมดสอง perk นะครับ in the perk โอเคก็เข้าไปใน perk นะครับทุกคน ซึ่ง perk เนี่ยคืออะไรนะครับ perk ก็คือสิ่งที่ทำให้เรานั้นเล่นง่ายขึ้นนั่นเองก็คือแบบช่วยเล่นนะครับ ซึ่ง perk ในเกมนี้มีทั้งหมดสอง perk นะครับ ส่วนในอนาคตเนี่ยจะมีเพิ่มเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับทุกคนนะ ซึ่งณปัจจุบันนะครับมีทั้งหมดสอง perk ก็คืออันที่หนึ่งนะครับวางตัวเยอะขึ้น อันที่สองนะครับก็คือได้เงินต้นเกมเยอะขึ้นนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปให้ละเอียดไปเลยนะ ก็คืออันแรกเนี่ย แต่ที่ผมเดานะครับนะ มันน่าจะอัพได้ประมาณห้าเวลนะครับ ซึ่งก็ตันอยู่ที่ สิบห้า ตัวนั่นเองสำหรับสายฟรี ส่วนสายเต็มก็ทั้งหมด ยี่สิบ ตัว ซึ่งก็หายสายฟรีแค่ห้าเองนะครับทุกคนนะ ต่อมาแล้วก็คือ starter money นะครับทุกคน ซึ่งน่าจะอัพไปถึงที่เวลห้าละมั้ง หรือเวลสี่หรืออะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนนะ ซึ่ง starter money เนี่ยมันคืออะไร ก็คือแบบเงินต้นเกมของพวกคุณอ่ะจะเยอะขึ้นจากปกติที่สองร้อยใช่ปะถ้าคนอัพเนี้ยตันอ่ะย้ำว่าตันนะ มันจะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบมั้ง เพราะว่าใน Discord มันบอกงี้นะครับทุกคนนะ ซึ่งผมก็มีเงินไม่พอในการอัพตันนะครับ เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ฟาร์มเลย โอเค ซึ่ง perk ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนนะ ซึ่งจากการเดาของผมแล้วเนี่ย คิดว่า perk เนี่ยต่ออันน่ะน่าใช้ประมาณห้าพันแหละสองอันรวมกันก็คงสักหมื่นหนึ่งไป เออ เตรียมไว้สักหมื่นหนึ่งถ้าจะอัพอะนะ ซึ่งผมขอบอกตรงนี้นะครับว่าผู้เล่นใหม่นะย้ำว่าผู้เล่นใหม่นะ แนะนำให้อัพ starter money ก่อนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า starter money เนี่ยมันค่อนข้างจะช่วยเล่นได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับทุกคนนะ คือเงินต้นเกมคุณจะเยอะขึ้นต้องสี่ร้อยห้าสิบเลยนะสำหรับสายฟรีนะครับไม่ใช่สายฟรีดิสำหรับสายที่แบบผู้เล่นใหม่อะไรอย่างนี้ แต่สำหรับแบบ late game เอาอัพไปเถอะครับ เอาอะไรอัพไปเถอะไม่อัพอะแต่ว่าสำหรับอ่าผู้เริ่มต้นเกมเนี่ยให้อัพ starter money ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปอัพวางตัวเยอะ เพราะว่าไอ้วางตัวเยอะขึ้นน่ะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ครับ เพราะว่าแค่เราวางตัวแบบสิบตัวมันก็แบบมันก็ผ่านแล้วอะเออ เอา starter money ก่อนดีกว่านะครับสำหรับคำแนะนำของผมนะ หรือทุกคนจะอัพยังไงก็ได้แต่ทุกคนอ่ะเออ มีเงินเอาอัพไปเถอะนะครับ โอเค ต่อมาก็คืออัปเดตของ MEME EVENT ซึ่ง MEME EVENT เนี่ยก็มีตัวละครใหม่ทั้งหมด ห้า ตัวละครด้วยกันนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้า ที วี Dog นะครับ ที วี กบนะครับทุกคน แล้วก็ Apple กล้วยนะครับ ตัวสุดท้ายที่กากสุดในอัปเดตนี้ก็คือเจ้า Rainbow ซึ่งบอกเลยครับว่าอัปเดตนี้เนี่ยตัวเก่งแทบทุกตัวเลยนะครับในอัปเดตนี้นะครับทุกคน แบบตัวดีทุกตัวจริงๆสำหรับใครที่ไม่ทันอีเวนต์ตรุษจีนในสมัยก่อนนะครับนะก็สามารถเล่นอีเวนต์นี้ได้นะครับทุกคนเพราะว่าอีเวนต์นี้เนี่ยมันเป็นตัวละครเงินด้วยนะครับนะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวให้ดูความแตกต่างระหว่างตัวตรุษจีนกับตัวอีเวนต์ใหม่นะครับทุกคนนะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับผมแบบพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหรือว่าพูดเตือนขัดเนี่ยขออภัยจริงๆนะโอเคซึ่งนี่ก็คือตัวจากอีเวนต์ปัจจุบันนะครับนะคือก็คือเจ้ากล้วยนั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งมีเงินที่ให้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่หกร้อยยี่สิบนะครับแต่ถ้าเทียบกับตรุษจีนนะครับทุกคนนะก็คือเจ้าตัวนี้ใช่ปะสี่ร้อยห้าสิบคือความต่างของมันเนี่ยก็คือแบบห่างกันมากนะครับนะ แต่มันก็ยังมีข้อแม้อยู่ครับทุกคนก็คือเจ้ากล้วยเนี่ยมันอัพแพงขึ้นนั่นเองแต่แลกกับเงินเยอะขึ้นก็ค่อนข้างจะดีดีกว่าเยอะแน่นอน ถ้าได้มาไม่ติดเนี่ยผมบอกเลยว่า อาจจะแปดร้อยเก้าร้อยหรืออาจจะพันเลยก็ได้นะครับผมเดา โอเค ซึ่งก็ประมาณนี้ครับทุกคนนะสำหรับ อัปเดตใหม่แล้วก็จริงๆมันมีโค้ดใหม่เลยนะครับนะก็คือเหมียวเดฟ หนึ่งร้อย เค ซึ่งเราใส่ไปเนี่ยจะได้เงินทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญหรือก็คือเราสามารถสุ่มตัวละครจากตัวนี้เนี่ยทั้งหมดสิบตัวละครได้นั่นเอง ก็ขอแสดงความยินดีนะครับสำหรับเดือนเมตรที่ถึงหนึ่งแสน sub แล้วนั่นเองนะ โอเคส่วนโค้ดที่สองนะครับผมนะก็คือ MEME EVENT สองพันยี่สิบสี่ไม่ใช่สิมีมสองพันยี่สิบสี่ซึ่งเราใส่ไปเนี่ยจะได้เหรียญใหม่นะครับผมนะทั้งหมดเก้าเหรียญนั่นเองซึ่งทุกคนสงสัยว่าเหรียญใหม่เนี่ยมันหาจากไหนซึ่งเหรียญใหม่เนี่ยมันหาได้จากทุกๆด่านที่อยู่ในเกมนี้นะครับนั่นน่ะตั้งแต่ด่านที่หนึ่งจนถึงด่านสุดท้ายหรือด่านสงกรานต์หาได้หมดเลยนะครับนะยกเว้นด่านเอเลนนะครับนะหมดเลยซึ่งด่านให้แนะนำของผมนะครับนะก็คือทางด้านของด่านสงกรานต์นั่นเองเพราะว่าด่านสงกรานต์เนี่ยมันได้ทั้งไข่มือฉีดน้ำ แล้วก็เหรียญมีเวนนั่นเอง ครับทุกคนนะแล้วก็ game pass ใหม่นะครับผมนะก็คือทางด้านของเจ้า อ่า Meme Event Coin นะครับทุกคนเจ็ดสิบเก้า Robux นะครับนะส่วนเจ้า Lucky มันน่าจะมานานแล้วปะผมจำไม่ได้ละเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวนี้ จำไม่ได้เหมือนกันครับทุกคน โอเค แล้วก็เอา รถขับผ่านโอเคแล้วก็เจ้า Meme Tower นะครับเป็น meme event ซึ่งราคาที่ สองพันสี่ร้อย Robux นะครับทุกคนนะสำหรับใครที่ขี้เกียจนะครับก็ซื้อๆเลยครับผมแต่สำหรับใครที่ไม่ขี้เกียจหรือว่าแบบมีเวลาฟาร์มหรือฟาร์มได้ก็ฟาร์มเอานะครับนะ เออเปลืองตังค์พ่อแม่เอาตังค์พ่อแม่มาเติมหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ก็เติมเติมไปเถอะนะครับถ้าขี้เกียจเล่นอ่ะ ไม่เสียเวลาชีวิตด้วยโอเค ส่วนผมก็น่าจะฟาร์มแล้วมั้งอืมคือแต่ถ้ามันยังไม่ได้นะครับทุกคนนะจากแบบคลิปที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้เลยนะ ปะ สุ่มเล่นๆที่เผื่อฟุกได้ อ่ะ ไม่น่าได้อะมันได้ยาก นะครับทุกคนโอเคจริงด้วย โอเคก็ อัปเดตนี้ครับผมนะมีประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วมันบั๊กอะไรวันนี้โอเคหายบั๊กแล้ว ก็อัปเดตให้ผมเป็นประมาณนี้นะถ้าใครที่ยังฟังไม่เข้าใจก็สามารถกลับไปกอดูคลิปใหม่ได้นะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็น่าจะเป็นการรีวิวตัวละครทั้งหมดในอีเวนต์มีอีเวนต์ครับนะแต่ก็ไม่รู้จะได้รีวิวหรือเปล่าเพราะว่ามันได้ยากแน่ๆเออ แล้วก็คลิปนี้ถ้าพูดแบบติดขัดก็ขออภัยนะครับทุกคนนะโอเคไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับทุกคน